บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสานผมว่าคำว่าวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออีหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสำหรับคำว่าวิถีชีวิตแต่ผมว่าความสวยงามมันน่ะตายตัวแบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจักสิบเทื่ออีกยี่สิบเทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใดบ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องราวนี้มาอีกแล้วยี่สิบปีสามสิบปีแต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ดภายในปีเนี่ยมันก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับบ่ได้บอกว่าเฮ้ยมึงบ่ต้องไปสู่มึงบ่ต้องไปอันนั้นนี่แล้วกลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ยมันมีความสุขหลายกว่าอ้ายเอ้ยกลับมาบ่แม่นครับแต่ละคนมีภาระหน้าที่บ่คือกันแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่บ่คือกันแต่ว่าวิธีการแต่ละคนน่ะมันอาจจะต่างกันนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าความสุขทุกคนน่ะมันใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกเศร้ารู้สึกทุกข์รู้สึกว่าทำงานแล้วมันลำบากแวะกลับมาบ้าน
ไปดีพี่น้องเกี่ยวปลาเด้อ
จะจะเลยเบิ่งจะจะเลย
แค่แวะกลับมาแล้วก็มาเติมความสุขก่อนที่จะกลับไปสู่งานที่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
จะจะเลย อ่าหลายขนาด
สู้ๆเด้อครับพี่น้องบ้านเฮามันก็ส่ำนี้แหละ ลาไปก่อน
อืม
คือบ้านเฮาบ่ได้มีหยังดอกนะครับผมมันมีคำหนึ่งครับผมที่ผมมักที่สุดเลยนะครับผมก็คือคำว่าบ้านเฮามันก็ส่ำนี่แหละบ้านเฮาอาจสิบ่ได้มีเงินแสนบ่ได้มีเงินล้านนะครับผมบ้านเฮาอาจสิบ่ได้สวยหรูแล้วก็เป็นทุนนิยมของสังคมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้คำว่าส่ำนี่แหละครับผมมันก็โคตรเพียงพอเลยนะครับผมกับความสุขที่เฮาได้รับนะครับ
มีความสุขที่อยู่
แม่น
มันอยู่อยู่นี่อยู่แล้วความสุข
ปลากินหญ้าปลานั้นบ่ขึ้นมาพี่น้อง ปลากินหญ้าปลาข้าวมันบ่เห็นจะไปทางใด เริ่มจะอิ่มแล้วเนี่ย เริ่มจะอิ่มแล้ว เบิ่งคักแล้ว เอ้า เอ้ากินหลายๆใหญ่ไว้ คักอะไรพี่น้องเอ้ย ปลาลายบัดนี้ม่วนนะเกลือกะเออนี่นี่ปลาขาวมันมาแล้วพี่น้อง พี่ปลาขาวมัน เอ้า ปลาขาวมัน ปลาขาวมันมากินกินอยู่พื้นพี่น้อง บ่กินอยู่เทิง อืม อืม ขึ้นมา มีหอยกระปูคน กระปูเหนียว ครบ ปูเหนียวนี่นี่ บ่เห็นปลากินหญ้ากินหญ้าบ่ขึ้นกินหัวอาหารบ่กินหญ้า บางทีปลาปล่อยปลาข้าวมันปลานิ่นแล้วก็ปลากินหญ้า ปลาปาก ปลาข้าวมันพี่น้องเอ้ย เริ่มจะอิ่มแล้วบางครั้งแหละ ตั้งกล้องไว้ก่อน ปล่อยปลาเกลือปลาพี่น้องเลยมื้อนี้ อยู่ที่น้องบ่ทิดเอง หัวอาหารก็เป็นหัวอาหารเบอร์น้อยพี่น้องเบอร์เกลือ เบอร์น้อย ทางคุณก็ตักหญ้าอยู่ มามามาเกลือปลาพี่น้อง ใครมาทาง เมืองพีนนะ แขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง มาทางเมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตก็มาแวะหาได้กินปิ้งปลาก็ที่ ที่ปิ้งให้กินเนาะพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี เด้อพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์นำกันเนาะใครมาทางนี้ก็ ติดต่อหาบ่าวทิดได้เนาะพี่น้องบ่พี่คุย ปลาเริ่มอิ่มแล้ว ปลาเริ่มอิ่มแล้ว อาหารเรือหลายเลยปลาเริ่มอิ่ม บ่าวทิดมีสองน้องพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวทิดสิพาไปเบิ่งกันพาตรงนั้นเด้อ น้องเผาตรงนั้น ส่วนน้องเผาตรงนี้นี่ มันอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แดดตอนนี้แดดก็บ่แห้งปานใดแบบบดๆแดดอยู่ ไปไปเบิ่งน้องนั่น ไปเบิ่งน้องทางนี้พี่น้อง น้องทางนี้ก็เกลือแล้วมื้อเช้านี่เทิงผักเทิงหัวอาหารพี่น้องเอ้ย น้องพาเบิ่งนี่ นี่อยู่สวน บรรยากาศดีดีช่วงนี้ อืมแต่พี่น้องเอ้ย ปลาปลากินหญ้า มันบ่ได้กินหัวอาหารพี่น้อง กินหญ้า อืมเอา กินหัวอาหารนี่ น้องนี่แบบกินแต่หัวอาหารกับผักแถวอันมันเกิดพี่น้องเอ้ย อาหารกับผักมันเกิด ปลานี่มันสิบ่ไปทางใดเลยเด้อพี่น้อง มันอยู่แต่แถววังนี้แหละเพราะว่ามันเคยกิน กินหัวอาหารแถวนี้เด้ เฮามาเกลืออยู่นี่ตลอดเด้ มันก็อยู่แต่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไปทางใด สิมีจำนวนหนึ่งมันไปทางพุ่นไปทางพุ่นนี่ทางพุ่นแหละ แต่ว่าจำนวนนี้หั่นเคยกินอยู่นี่แหละอยู่แต่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไปทางใด อืมเด้อ หลายเติบได้นี่ มีตัวใหญ่ ปลาปากใหญ่ไว้เลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเฮาเอิ้นปลาหยังเนาะพี่น้อง อันนี้กระปูนี่พี่น้องไอ้กระปูนี่ โอ้โธ่ กินหัวอาหารอีกเพิ่นกะ อืม กินหัวอาหารคือกันพี่น้องเอ้ย ปลามันอิ่มแล้วมันบ่อยากมาซ้ำนี่โอ้ย กินดีขนาดนี้เลย เอาล่ะกล้องบ่อยากโฟกัสพี่น้องเอ้ย กล้องบ่อยากโฟกัสเลย เป็นหยัง เออเป็นน้ำเคสพี่น้อง เป็นน้ำมันพิมพ์ พิมพ์ติดเลนส์กล้อง บ่อยากแจ้งพี่น้อง โฟบ่โฟกัสเลย บางเทื่อก็บ่โฟกัสซ้ำโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็คือมาเกลือปลาอยู่หนองเนาะ นี่ก็ มาเกลือปลาอยู่หนองนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อก็มาเกลือปลาเนาะมาเกลือปลาแล้วก็ ไปถ่ายคลิปบางมื้อก็บางมื้อก็ อันนั้นไป ช่วยเหลือ ชาวบ้านแถวเขตนอกๆพี่น้องเขต อิหยังเขาเอิ้นชนบทหั้นนะพี่น้องบ้านชนเผ่าบ้านลาวเทิงเราอีกอย่างหนึ่งกัน ชนเผ่านี่มันก็มีหลายอย่างเผ่าม้งกองเผ่าอิหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยหลายอย่างอยู่ บางบางมื้อบ่าวทิดก็ได้มาเกลือปลาได้มา อนามัยสวนหยังแถวนี้แหละแถวสวนนี่แหละพี่น้องเอ้ย และบางเทื่อบ่าวทิดก็ได้ไปเวียกเนาะ จันทร์หาศุกร์บ่แต่ว่าเวียกบ่าวทิดนี่บ่มีวันจันทร์กับศุกร์เด้พี่น้องมีแต่วัน ไปตามแผน ยกตัวอย่างแผนอ่า ว่างเดือนนี้ลงมือลงบ้าน ยี่สิบวันบ่สิบห้าวันบ่พี่น้องแล้วก็ลงไปตามแผนจนหมดพุ่นละบ่บ่มีเสาร์อาทิตย์ มื้อใดว่างก็ว่างตามตารางมื้อใดว่างอันตามตารางว่างแล้วคือว่าว่างอะนะ มื้อใดว่างแล้วบ่าวทิดจะไปถ่ายคลิปถ้าบ่ได้ว่างแล้วบ่าวทิดจะบ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ย่านเพื่อ เอฟ ซี บางคนบ่ฮู้หั้นนะพี่น้องเอ้ย คือมื้อวานนี้บ่าวทิดก็ได้ไปอั่น อ่าไปบ้านวังคูนพี่น้องไปแจกขนมเขาเจ้าอยู่ที่บ้านวังคูน เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มาแล้วบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีเครื่องไปแจกอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาเกือบป๋าเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อทุกคนทุกท่าน เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศอ่า ทางยุโรปทางเอเชียเนาะ ตะวันตกต่างๆเนาะพี่น้อง ที่เข้ารับชมคลิปบ่าวทิดเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็คือ อัปเดต ชีวิตประจำวันของบ่าวทิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาได้ ได้มาเกลือปลาอยู่สวนแบบนี้เนาะพี่น้อง เกลือปลาอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนแล้วก็บ่าวทิดนี่นอกจากมีหนองปลาแล้วมี อาชีพหลักที่ว่าเฮ็ดเวียกก็คือเฮ็ดเวียก อ่าโครงการของ ธนาคาร หรือว่ากองทุนบ้านเนาะพี่น้อง แล้วก็ยังเฮ็ดอันนั้นอีก เฮ็ดสวนมันสวนมันพี่น้องปลูกสวนมันปลูกมันสำปะหลังบ่เขาเอิ้นพี่น้อง บ่ฮู้ว่าไทยเอิ้นมันหยังพี่น้องมัน แป้งนี่นะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวทิดก็สิ หยุดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อทุกคนที่เข้ารับชมคลิปบ่าวทิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ่าเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวทิดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวทิดสิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี